ชาวราศีกุมวันที่หนึ่งถึงสิบหกกันยาเป็นยังไงกันบ้างมาฟังกันนะครับสวัสดีครับอาจารย์จะพูดถึงชาวราศีกุมในวันที่หนึ่งถึงสิบหกกันยานะครับชาวราศีกุมต้องบอกเลยนะครับ มีดาวเสาร์มาจรทับลัคนาอยู่ในวันนี้ความเหนื่อยความหนักซึ่งชาวราศีกุมมีอยู่แล้วประกอบกับมีดาวราหูที่เป็นคู่มิตรอยู่ด้วยนะครับเหนื่อยหนักวุ่นวายไม่กลัวกลัวอย่างเดียวคือในเรื่องของทุนทรัพย์มากกว่านะครับสำหรับชาวราศีกุมแต่เนื่องจากดาวที่มาทับ ที่เป็นดาวเสาร์นั้น เดินมนองศาหรือเดินถอยองศาทำให้คุณไม่เหนื่อยมากแต่ความมั่นคงคุณก็หายไปด้วยเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยจริงๆชาวราศีกุมไม่กลัวที่จะเหนื่อย นะครับฉะนั้นขอให้เหนื่อยแล้วสำเร็จยอมแต่ตอนนี้มันจะไม่เหนื่อยเนื่องจากดาวมันเดินถอยองศาในช่วงนี้ดาวถอยองศามีถึงสี่ดวงนะครับก็จะส่งผลถึงชาวราศีกุมยังไงก็มาฟังกันต่อนะครับในเรื่องการเงิน ชาวราศีกุมเห็นไหมครับว่าที่อาจารย์บอกเดินถอยองศาดาวเจ้าเรือนของการเงินเป็นดาวพฤหัสแล้วดาวพฤหัสเริ่มถอยองศาตั้งแต่หนึ่งกันยา นั่นหมายถึงว่า ถ้าการเงินคุณจะได้การเงินจากความรู้เก่าๆที่คุณมีถึงจะส่งผลดีนะครับหรือผู้ใหญ่เก่าผู้ใหญ่แก่ผู้ใหญ่ที่เคยมีบารมีแล้วถึงจะท่านจะเกษียณไปแล้วยังสามารถสนับสนุนช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินได้เหมือนกันความรู้ใหม่ๆผู้ใหญ่ใหม่ๆอาจจะทำให้คุณเสียหายในเรื่องการเงินนะครับในเรื่องการเงินในช่วงนี้อย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับความรักชาวราศีกุมนะครับในเรื่องความรักช่วงนี้ต้องบอกว่าจะต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดให้มากๆการเจรจารับปากไปนะครับ มันจะส่งผลดีหรือเสียคุณได้มากๆเลยเนื่องจากว่าดาวในช่องคู่ครองของความรักของคุณ มีทั้งดาวตำแหน่งเกษตรบดีคือดาวอาทิตย์สัจจวาจาความชัดเจนถ้าคุณพูดไปคุณต้องทำได้ซึ่งส่งผลถึงเรื่องการเงินของคู่ครองคนที่ชิดด้วยนะครับสองดาวในเรื่องของดาวพุธแต่เนื่องจากดาวสัญญาที่เป็นดาวพุธนั้น มันเดินถอยองศา คุณพูดว่าได้คุณจะทำไม่ได้แต่ถ้าคุณพูดไม่แน่ใจกลับจะทำให้สิ่งนั้นสำเร็จได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเนื่องจากดาวพุธเนี่ย มันจะตรงข้ามถ้ามันเดินมน การที่คุณสัญญากับคู่ครองหรือคนรักอย่างไรนะครับมันจะต้องมีเหตุที่อาจจะทำให้คุณผิดพลาดได้เหมือนกันฉะนั้นให้ระมัดระวังคำพูดนะครับการสัญญากับคู่ครองหรือคนใกล้ชิดให้ดีในช่วงนี้นะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการงานการงานชาวราศีกุมอย่างที่อาจารย์บอกนะครับชาวราศีกุมความกล้าความขยันความรอบคอบความอดทนมีสูงมากในเรื่องงานประกอบกับการงานที่เดินในช่วงนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับซึ่งเป็นดาวงานของชาวราศีกุม จริงๆจะต้องส่งผลดีในเรื่องงานแต่เนื่องจากว่าดาวที่เคลื่อนไปมันไปเจอเจ้าเรือนที่เป็นคู่ศัตรู ไม่ค่อยต้อนรับดาวการงานของชาวราศีกุมเท่าไหร่นักฉะนั้นอาจารย์จึงมีทางออกโดยคุณไปนำงานในการแก้ปัญหาคุณไปนำงานในเรื่องการเจรจาช่วยเหลือคนแก้ปัญหาจะส่งผลดีมากกว่าเสียนะครับการงานคุณถึงจะโดดเด่นแล้วประกอบกับดาวมฤตยูที่ย่องโยกมาในช่องการงานของคุณส่งรัศมีมาในช่องการงานของคุณนั้นทำให้คุณขาดความมั่นใจขาดความขยันในเรื่องงาน ทำให้คุณทำงานแล้วอึดอัดนะครับฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหา การที่อาจารย์บอกไปในเรื่องแก้ปัญหาหรือในเรื่องการช่วยเหลือคนที่ในเรื่องงานจะทำให้คุณส่งผลดีมากกว่าเสียนะครับฉะนั้นการงานคุณช่วงนี้ยังอึดอัดยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จโชคลาภความสำเร็จของชาวราศีกุมนั้น ดาวเจ้าเรือนเดินถอยองศาผู้ใหญ่แก่เท่านั้นผู้ใหญ่มากบารมีที่เกษียณไปแล้วเท่านั้นถึงจะส่งให้คุณมีโชคลาภและความสำเร็จนะครับเรามาดูกันนะครับว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหก กันยาชาวราศีกุมจะเป็นยังไงกันบ้าง วันที่หนึ่งถึงวันที่สามกันยาชาวราศีกุมจะต้องมีเหตุใช้เงิน ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินจะหมดเงินไปกับเรื่อง ความรู้หรือผู้ใหญ่ หรืออาจจะได้เงินจากผู้ใหญ่ นะครับอาจจะได้เงินจากความรู้ที่คุณ มีอยู่ก็ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งถ้าจะชัดเจนจะต้องเป็นผู้ใหญ่เก่าหรือผู้ใหญ่แก่ทำให้คุณมีเหตุที่จะต้องไปคุยเกี่ยวเนื่องในเรื่องเงินนะครับในวันที่หนึ่งถึงวันที่สามกันยาวันที่สามถึงวันที่ห้ากันยาชาวราศีกุมจะต้องมีเหตุไปพบปะเพื่อนพี่น้องและคนรอบข้างนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจในเรื่องเกี่ยวกับการ ต้องดูแลในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาต่อหรือในเกณฑ์คดีความได้ทั้งหมดในส่วนของชาวราศีกุมในวันที่สามถึงห้ากันยาอาจจะเป็นการปรึกษาในเรื่องคดีความอาจจะเป็นการปรึกษาในเรื่องของการเรียนต่อหรือการอบรมหลักสูตรระยะสั้นได้ทั้งหมดนะครับก็คือจะต้องวุ่นวายในช่องเพื่อนพี่น้องและคนรอบข้างนั่นเองนะครับวันที่ห้าถึงวันที่แปดกันยาชาวราศีกุมจะต้องมีเหตุในเรื่องของการซ่อมแซมดูแลแก้ไขตกแต่ง ในเรื่องที่อยู่อาศัยหรืออาจจะต้องพาคุณแม่ไปหาหมอนะครับหรืออาจจะต้องมีข่าวข่าว ที่ไม่ดีเข้ามาให้คุณได้ยินนะครับในช่วงวันที่ห้าถึงแปดกันยานะครับในวันที่แปดถึงสิบกันยาชาวราศีกุมจะต้องดูแลในเรื่องเกี่ยวกับลูกน้องบริวารมีเหตุไม่คาดคิดที่จะต้องไปช่วยเหลือลูกหรือลูกน้องบริวารมีเหตุเรื่องเซอร์ไพรส์จากลูกหรือลูกน้องบริวารแต่จะเป็นสิ่งที่ดีเนื่องจากว่าดาวที่ย้ายเข้ามานั้นเป็นดาวบุญและได้ตำแหน่งมหาอุดนั่นคือเป็นสิ่งที่ดีบุญบารมีเพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยการเจรจาช่วยเหลือลูกน้องบริวารส่งให้อานิสงส์ผลบุญของชาวราศีกุมมีมากขึ้นหรือบุตรบริวารทำให้คุณชุ่มชื่นใจ นะครับหรือในทางกลับกันคุณอาจจะต้องช่วยเหลือบุตรบริวารและช่วยเหลือลูกน้องบริวารแบบไม่คาดคิดก็ได้เหมือนกันนะครับในวันที่แปดถึงสิบกันยาครับวันที่สิบถึงวันที่สิบสองกันยาชาวราศีกุมจะมีเหตุในเรื่องแดนไกลมีเหตุในเรื่องเกี่ยวกับเสียเงินในการซ่อมแซมอุปกรณ์หรือดูแลครอบครัวนะครับเสียเงินในเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางในแดนไกลในทางกลับกันคุณอาจจะได้มีงานโครงการเก่าๆ จากแดนไกลเข้ามาให้คุณได้ทำนะครับแต่สิ่งเหล่านี้อย่างที่อาจารย์บอกในช่วงสองวันนี้ถ้าชะลอได้ให้ชะลอในเรื่องการตัดสินใจเพราะดาวที่เข้ามานั้นส่งผลเป็นดาวตำแหน่งคู่ศัตรูนั่นหมายถึงสิ่งที่คุณรับมาอาจจะปฏิบัติไม่ได้อาจจะทำไม่ได้เกิดความเสียหายได้นะครับในทางนี้ สิบถึงสิบสอง อาจจะต้องชะลอการตัดสินใจนะครับวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบห้า กันยาชาวราศีกุมจะต้องระมัดระวังคำพูดกับคู่ครองคนใกล้ชิดหรือคนรักให้มากๆเพราะดาวราศี ของดาวดาวชาวราศีกุมในตำแหน่งนั้นดาวพุธเดินมนแล้วมาสิงสถิตอยู่ในช่องคู่ครองและคนใกล้ชิดของคุณนั่นหมายถึงว่าคำพูดเก่าๆ จะดีกว่าการสัญญาใหม่ๆนะครับจะได้ไม่มีเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันการมีผลประโยชน์ร่วมกันกับคู่ครองคนใกล้ชิดแต่เป็นผลประโยชน์เก่าๆที่เคยคุยกันไว้จะดีกว่าผลประโยชน์ใหม่ๆนะครับฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากดาวพุธมนแล้วประกอบกับดาวอาทิตย์ที่อยู่ในตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งเกษตรบดีซึ่งส่งผลถึงเรื่องการเงินของคุณถ้าคุณมีสัจจวาจาที่ชัดเจนทั้งคุณและคู่ครองอาจจะได้เงินร่วมกันทั้งคู่ก็เป็นไปได้นะครับแต่ย้ำว่าต้องจะต้องเป็นโครงการเก่าๆธุรกิจเก่าๆสัญญาเก่าๆนะครับ ส่วนวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบเจ็ดชาวราศีกุมจะต้องมีเหตุในเรื่องเดินทางไกลหรือมีการเดินทางไปเจรจาแก้ปัญหา แก้ปัญหาในเรื่องธุรกิจเรื่องค้าขายหรือเรื่องสัญญาหรือการเจรจาที่เคยพูดไว้ ในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะครับจะต้องมีเหตุในลักษณะนี้หรืออาจจะต้องมีเหตุที่จะต้องซ่อมแซมอุปกรณ์นะครับในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือทำมาหากินได้เหมือนกันนะครับในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยาครับทั้งหมดนี่คือดวงชะตา หนึ่งถึงสิบหก กันยาของชาวราศีกุมในเดือนนี้นะครับถ้าชอบกดติดตามกดถูกใจให้อาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ